เขื่อนท่าลาวครับเดี๋ยวผมจะพาลงไป พรุ่งนี้ผมจะมาตกปลา น้ำแห้งมากเลย ถ้าใครที่เคยได้ดูคลิปเก่า ผมลงยังไม่แห้งขนาดนี้นะครับ แต่วันนี้แห้งมาก วันนี้จะลงไปสอบถามดูคนตกปลา ว่าได้หรือเปล่า โอ้ ขออภัยไม่มีไม้กันสั่น วันนี้แวะมาดูครับว่ามีน้ำหรือเปล่าดู คนตกปลากันเต็มเลยนะครับ เมื่อปีก่อน ไม่แห้งขนาดนี้ฮะ ปีนี้แห้งมาก แห้งเกือบก้นบ่อโอ้โหหนามเยอะมาก ต้นอะไรเอ่ย ทางขึ้น โอ้โห นี่เรียกเขื่อนท่าลาว โอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะครับพอดีแบตหมด